เอาไปตัวนี้เขา
เราว่าเจ้าสิแก่ตัวของตัวนี้ให้เราได้อ
เอา
ยังมาส่งไก่เลยฮะ ยังมาส่งไก่แต่คนรอหน่อยฮะ
ไอ้แก๊สเอาลังเปล่ามานำไปเด้อ
ยังมาส่งไก่แท้ ข้ามฟงข้ามฝั่งตัวเนี่ย ไม่ข้ามทะเลมาบ่
ลังอีหยังตัวนั้นน่ะ
มันผู้บ่าวเรียกกำปอมเรียกเขียดบ่
ครับ เรียกเขียด
เรียกเขียด คนรอกินเขียดเป็นเนาะ ตาดีผู้บ่าวตาดี
ให้เพิ่นซื่อๆ บ่ได้เอาเงินดอก
อ๋อ ผู้บ่าวส่ำน้อย
ให้เลือกเอา
ผู้บ่าว
เอาอย่างแล้วจ้า เขียดจะมีแล้วค่ะ ผู้มีให้เจ้าพี่บ่ อันนี้ตัวหนึ่ง
หาหยังก็เจ๊ หาหยัง หาเขียดอีหยัง
เขียดหมู
อ๋อ
มันสิเอาไปซีเบ็ด
อ๋อ ซีเบ็ด เป็นฝั่งโขงครับ ฝั่งพุ้นเป็นฝั่งโขง ง่อยฝั่งโขง ตลาดลานดอกจานง่อยฝั่งโขง อันนี้เป็นหอประชุมครับ หอประชุมเขมราฐธานี อยู่ชั้น 2 ติดฝั่งโขง หยั่งเสาลงแม่น้ำโขงเลยครับผม ติดฝั่งโขงเลย อันนี้บริวารของพระเจ้าตากสินมหาราช ที่เพิ่นประดิษฐานอยู่ตลาดลานดอกจาน อำเภอเขมราฐ พระเจ้าตากสินมหาราช ประดิษฐานอยู่ตลาดลานดอกจาน อำเภอเขมราฐ เป็นตลาดที่ขายสินค้าอาหารพื้นบ้าน นั่นเป็นเทศบาลตำบลเขมราฐ ด้านในก็เป็นร้านค้าอาหารต่างๆ อาหารพื้นบ้าน มีหลายอย่างพี่น้อง คำพาน จักเลยตรงยังก่อนครับ ด้านนอกนะขายถูกกว่าข้างในเลยครับ
บ่พักเงินก่อน
ครับแล้วได้ครับเงินเด้อ
ก็เอาใช่
<laughs> ไล่แมงวันแน่
อะไร
ไล่แมงวันแน่
เป็นนี้
ไล่แมงวันแน่
แต่จะมันอยากขายเนาะ
ไล่แมงวัน ใส่อึ่งอยู่ใส่
400
อ๋อ ลุงมึงอึ่งบ่
นั่นเด้นั่นเขามุ่งยังอยู่
อ๋อ อึ่งอ่าง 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 เบิ่งคนขายก่อน อันคือปิดหน้าผู้สาวนั่น มีเจ้าเดียวเจ้าแรกครับในลานดอกจาน เจ้าเดียวเจ้าแรกอยู่ตลาดลานดอกจาน อึ่งอ่าง โลละ
บ่เอา
เจ้าเดียวเจ้าแรกครับผม ขอบคุณครับ บักขามงามคือเจ้าของเนาะ โอ้ย คือเจ้าของค่ะ อย่างงามเลย บักขามงามคือเจ้าของ ให้ผมได้ 100 เจ้ เอา 100 เด้อ เอา 100 มันเนื้อหนาบ่เนี่ย
อันนี้สีทองค่ะ
เออ
แม่น
เจ้าขายโลบาท จักบาท
สีทองค่ะ
ขายโลกี่บาท
เอาสิเอากัน 150 ที่ละคะ ขาย 106 ขาย 160 อันไหนคะ
104
มันก็ยอมแล้ว ผู้หมู่เอามาอะไรนี่
เบิ่งหน้าแม่ค้าก่อนนะ <laughs> เจ๊ขายถ่า เจ๊ขายถ่าเด้อ ขายเบิดเด้อ ขายเบิด <laughs> เจ้าหน้าที่ อยู่ ฝั่งโขง ฝั่งโขงฝั่งโขง แม่ค้าขาย ของขมขม ของขมขมน้ำหนามหนามคมคม หวาย เรียกว่าหวาย อยู่ตลาดฝั่งโขง เออ <laughs> มีหามีคม <laughs> ครับผม หนามคมคม แกงแล้วอร่อยนะครับ ใส่ไก่ ใส่ไข่มดแดง ครับ ขอบคุณเพื่อนๆเด้อที่ติดตามเข้ามาเบิ่งฝั่งโขงครับพุ่นฝั่งพุ่นฝั่งลาว ขอบคุณหลายๆติดตามเข้ามาเด้อครับเด้อเดี๋ยวสิมีคลิปดีๆใหม่ๆให้เบิ่งครับผม ของฝากของต้อนอาหารพื้นบ้านตลาดลานดอกจานอำเภอเขมราฐ ขอบคุณครับที่ติดตามครับผม ขอบคุณมากครับเพื่อนๆ